มันคือว่ากล้วยน้ำตาย
สวัสดีครับผมผู้มันนพเอมมลกินล้ำนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาพอเทคนิคการปลูกต้นกล้วยเนาะตามปกตินี่ลุงเพิ่นจะปลูกเดือนอย่างกะกล้วยนี่
เดือเพิ่มมาปลูกแต่เดือเก้าอ่ะ
อืม
เดือเก้านี่เขาว่ามาไต่คอมันเวลามันจะ ออกปีแล้วออกหน่วยแล้วเออไหวมาก็ มันเหลือเหลือเหลือไปไต่คอไปเหรอ
อ๋อตายของเหี่ยมได้ผลสักคำ
ว่า เขามาฮัดเลยอ่ะ ก็ได้สีก่อน
อันนี้นะครับปลูก วิธีปลูกกล้วยเนาะขุดหลุมหมอกหมอกสักแต่ได้ลุง
เออคุณหลุงนี่ คุณหลุงนี่ของเขามาป้นเก้ามาเถอะอันที่อันหัวมาฮะนะที่อันลูกมาจะแตงจะออกฮะนะ
อ๋อ อ่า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 
ทีละ
แล้วน้องนั่นนี่ก็ อันนี้เลยถมเลย
นั่นนั่นแหละถมเลย
ปลูกกล้วยนี่มันยากเนาะ
เหมือนอย่าง แต่อุถือกล้วยเนี่ยอายุเพิ่มก่อประมาณสัก
อืม
หกปีนี่สูงสุดละดีดีที่สุดละหกปีนี่นะ
หลังจากนั้นไปนี่ก็มันดีละ
บดดีละมาจะย้ายหัวมาเรื่อยๆเอามาจะขึ้นบนเตียเอาเข้าเข้าเออ มากันล้ามาไปเสาเนี่ยมันจะโก้ไหมเหรอ
อ๋อ
มันอยู่ละ
ดังนั้นก็ต้องเขาเลยว่าปลูกใหม่
แต่ ผมใหม่ตั้งย้ายที่
เอาหนอปลูกใหม่
ครับ
อ๋อ
ตาตีดีๆที่ว่าที่โฮมหน่อยที่เปียหน่อยนี่เออเวลาน้ำฝนน้ำทุมาบนดอยเออ ดินไหลมายุดตัวหันนี่ก็เออเมื่อหน่อยอ่ะนะ
อ๋อครับ
แต่มามาจ้างไต่ไต่ไผ่ละหม้อเนออ่ะนะมันถูกใส่น้ำ
ตายพาย ใบเหลืองๆนั่นแหละ
เออใบเหลืองๆนั่นนะอันนั้นเขาว่าห้องไต่ไผ่อันนั้นนะ
อ๋อตายพาย อืม
ถ้ามาโดนใส่น้ำได้ถ้าอยู่บนดอยบ่เป็นยังแต่ว่าว่านอกจากอันจะเนี่ยก็
ลุงถึงวันนี้ปลูกกล้วยอยู่ก่อ
ปีแล้วปีซื้อนี่ก็ปลูกโอ้โหเป็นร้อยต้นจะเอาเข้าเข้าเออเขาว่าบอกใครมีราคามันนักไปเอาเข้าลงไปที่
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ก่อ
เหลืออยู่ เหลือ เหลือที่อยู่
เหลือประมาณแต่ได้
ประมาณสัก ร้อยร้อยต้นนะก็แต่อู้ถือมันเหมือนกับเหมือนนักแกแล้วเนอะ
ร้อยกอ อ๋อร้อยกอ
ร้อยก่อมันใหญ่ไปเรื่อยๆปลูกไปแต่เนี่ยก็สมมติว่าปลูกก่อนนี่เออเอาเข้าเข้ามาแว่ไปฮะตากามันนี่จะจะหาแล้วหรอ
อืม แล้วปีนี้ราคาดีกว่ากล้วย
ปีนี้ราคาดีหน่อย
อืม
วีสิบบาทสิบบาท
หลายคนเนี่ยเป็นปลาเลี้ยงเนาะ
โอ้หลายคนไปเปิดเรื่องเอาปีก่อนๆนะก็เมื่อปีพศ หกหนึ่งหกสองนี่ก็เริ่มมีราคาเออเอาแค่ปีมันนักเกินแล้วไปหายมั้ง
อืม
เอาเข้าเข้าก็เออถึง ปีนี้ราคามันดีขึ้นอ่ะกล้วยหมอ ถูกหายไปพออย่างอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้กระปุกเอาตีนย่ำให้หน่อย
ครับ
ให้มันแน่นเนาะ
อืมที่
ให้มันโกน
บอกให้มาโกนกัน
อ๋อครับผมครับผมคลิปนี้ขอบคุณลุงอย่างไงลุงอย่างไงเนี่ย
ลุงทูครับ
ฮะ
ลุงทู
ลุงทูนะครับจัดนักตีให้ความรู้นะครับนะครับถ้าใครจะเอาไปใจลองใจทำดูนะครับการปลูกกล้วย
โอ้โหถือเอ้าถือ
อ่ะ มัน มันตายยากนะลุงเนาะ
อัน โอ้ถือกล้วยเนี่ยบอกบอกวิธีวิธีอย่างอันขิง
อืม อืม
ขิงเนี่ย
อืม
ขิงนะโอ้ถ้าเขาเนี่ยบอกเนี่ยวิธีนี่
ขิงนี่ยากกว่า
ยากอ่ะโอ้เนี่ยร้อยเต้าอ่ะ
ครับครับอันนี้กล้วยนี่วันหน้าถ้ามันออกนี่ยากกับใครเมียเนาะ
เมียเอาอย่าเป็นอ่ะมัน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 ต้องกล้วยมาคูณหมดแล้วนี่มันต้องเที่ยว เนี่ย
อืมครับครับครับผม ครับผมคลิปนี้ขอบคุณจะนักนะครับลุงทูเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมครับผมคลิปนี้คุณหมานนพเอ็มมนกินล้ำพร้อมลุงทูอยากจบคลิปนี้คันนี้ก่อนสวัสดีครับผม